ซึ่งล่าสุดเนี่ยยูเครนก็ยังได้ส่งโดรนนะคะไปโจมตีแผ่นดินรัสเซียจนทำให้ต้องมีการปิดสนามบินหลักในกรุงมอสโกกันอยู่หลายชั่วโมงเลยค่ะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะยูเครนได้ส่งฝูงโดรนพลีชีพพิสัยไกลโจมตีแผ่นดินรัสเซีย โดยพื้นที่ที่ถูกโจมตีอย่างหนักเนี่ยก็คือพื้นที่ทางด้านตะวันตกของรัสเซียค่ะเช่นแคว้นเบรียนส์แคว้นเบลโกรอดแคว้นวอรอเนสนะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ยได้ลอยไปถึงกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียด้วย นายกเทศมนตรีของมอสโกเนี่ยบอกค่ะว่าโดรนของยูเครนอย่างน้อย19ลำถูกสกัดก่อนที่จะถึงกรุงมอสโก โดยเศษซากบางส่วนก็ตกลงบนทางหลวงสายหลักสายหนึ่งที่มุ่งหน้าสู่เมืองแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ผลจากการโจมตีนะคะก็ทำให้หน่วยงานกำกับดูแลการบินของรัสเซียต้องสั่งปิดสนามบินหลัก4แห่งในกรุงมอสโกเป็นเวลาหลายชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยค่ะก่อนที่จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง นี่ถือเป็นการโจมตีแผ่นดินรัสเซียวันที่2ติดต่อกันนะคะโดยเมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าได้ทำลายโดรนของยูเครนไป26ลำ การโจมตีครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยจะเดินทางเยือนกรุงมอสโกกำหนดการเยือนของสีจิ้นผิงเนี่ย
И все эти документы предусматривают конкретные шаги, направленные на
ก็คือจะเริ่มนะคะวัน พรุ่งนี้นะคะ 7 พฤษภาคมไปจนถึง
дальнейшее углубление двусторонней
10 พฤษภาคมซึ่งอย่างที่บอกนะคะก็คือผู้นำจีนเนี่ยจะเข้าร่วมในงานเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
практически.
9 พฤษภาคมด้วยแล้วก็นอกจากผู้นำจีนแล้วเนี่ยก็สื่อรัสเซียบอกว่ายังมีผู้นำของอีกหลายประเทศนะคะที่จะ เข้าร่วมด้วยก็มีทั้งประธานาธิบดีของบราซิลประธานาธิบดีของเวียดนามแล้วก็ประธานาธิบดีของเบลารุสนะคะก็จะเข้าร่วมงานนี้ด้วย ซึ่งการที่รัสเซียจะจัดงานเฉลิมฉลองนะคะ80 ปีวันแห่งชัยชนะแล้วก็ การที่จะมีผู้นำนะคะต่างชาติเนี่ยเดินทางมาร่วมด้วยก็ถูกมองว่ามันเป็นสาเหตุแหละที่ทำให้ปูตินเนี่ยประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวเป็นเวลา3วันแล้วก็เป็นช่วง3วันที่มันคร่อมในวันที่จะจัดงานนะคะซึ่งปูตินเนี่ยตอนประกาศก็อ้างเหตุผลในเรื่องของมนุษยธรรม แต่ว่าฝั่งยูเครนอย่างที่บอกก็คือตั้งคำถามกับการประกาศ หยุดยิง3วันนี้ของปูตินนะคะโดยเซเลนสกี้เนี่ยบอกว่ายูเครนเนี่ย จะไม่หยุดยิง3วันนะคะแล้วก็จะลงนามรับรองการหยุดยิงแบบ30วันหรือมากกว่าเท่านั้น พร้อมกันนี้ค่ะผู้นำยูเครนเนี่ยยังได้ส่งสารถึงบุคคลสำคัญที่จะเดินทางไปรัสเซียเพื่อร่วมฉลองวันแห่งชัยชนะนะคะโดยเตือนว่ารัฐบาลยูเครนเนี่ยไม่สามารถรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนของสหพันธรัฐรัสเซียได้เนื่องจากความขัดแย้งดำเนินอยู่ แล้วก็ล่าสุดค่ะหลังจากที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานว่ารัสเซียได้โจมตีตอบโต้ยูเครนโดยกองทัพอากาศยูเครนรายงานว่ารัสเซียเนี่ยได้ส่งฝูงโดรนพลีชีพระเบิดนำวิถีทางอากาศแล้วก็ขีปนาวุธโจมตีพื้นที่ต่างๆของยูเครนเช่นในแคว้นซูมีแคว้นคาคีฟแคว้นเชอร์คาซีเป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะมันก็เป็นสัญญาณว่า โอกาสที่เราจะได้เห็นนะคะการยุติสงครามการหยุดยิงเนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนนะคะระหว่างรัสเซียและยูเครนแล้วก็ขณะเดียวกันนอกจากเรื่องของการโจมตีด้วยโดรนเนี่ยมันยังมีรายงานด้วยนะคะว่ากองทัพยูเครนเนี่ยพยายามที่จะบุกโจมตีแคว้นคูสของรัสเซียเป็นรอบที่2ค่ะหลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะรัสเซียบอกว่าสามารถยึดพื้นที่แคว้นคูสเนี่ยกลับคืนมาจากยูเครนได้แล้วทั้งหมดค่ะ โดยการโจมตีแคว้นคูสรอบ2นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นหลังเมื่อวานนี้เนี่ยยูเครนระบุว่าได้โจมตีหน่วยควบคุมโดรนของรัสเซียในแคว้นคูส ก็ถือเป็นการ โจมตีครั้งแรกนะคะหลังเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยรัสเซียออกมาระบุว่าสามารถยึดพื้นที่แคว้นคูสคืนจากยูเครนได้ทั้งหมดแล้ว ขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ทางการแคว้นคูสระบุนะคะว่ายูเครนได้โจมตีหม้อแปลงไฟฟ้า2ตัวที่สถานีส่งไฟฟ้าย่อยในเมืองรูสของแคว้นทำให้เกิดไฟฟ้าดับทั่วทั้งเมืองแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิด2คน ตอนนี้เนี่ยบล็อกเกอร์ทางการทหารรัสเซียรายงานในเทเลแกรมค่ะว่ากองทัพยูเครนพยายามเข้าไปยังแคว้นคุกส์อีกครั้งโดยมีการเผยแพร่ภาพยานพาหนะต่างๆนะคะที่ฝากกับดักระเบิดรถถังที่ชายแดนแล้วก็ยูเครนเนี่ยพยายามที่จะระเบิดสะพานส่วนสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าเจ้าหน้าที่ของเมืองทุตคิโนของรัสเซียทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนนะคะไปประมาณ12กิโลเมตรเนี่ยได้สั่งให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่โดยทันทีด้วยค่ะ การสู้รบนี้นะคะที่ยังดำเนินอยู่แน่นอนเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าความพยายามที่จะเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยนะคะให้มันเกิดการบรรลุการหยุดยิงระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะคะเป็นบทบาทของตัวกลางอย่างสหรัฐเนี่ย ดำเนินมามากกว่า100วันแล้วนะคะตั้งแต่ทรัมป์กลับสู่ทำเนียบขาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผล นะคะมากนักนะอาจจะยังไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจซึ่งล่าสุดเนี่ยผู้นำสหรัฐนะคะประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เรื่องที่ปูตินเนี่ยประกาศหยุดยิง3วันนะคะโดยบอกว่า จริงๆ3วันเนี่ยมันเหมือนไม่มากนะคือทรัมป์บอกว่า3วันเหมือนไม่มากแต่จริงๆมันมากนะถ้านะคะมีการบอกว่าถ้าไปมองว่าเราเริ่มมาจากตรงไหนเพราะว่า3ปีที่ผ่านมานะคะสมัยไบเดนเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยกับรัสเซียด้วยซ้ำนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทรัมป์พูดแล้วนอกจากนี้เนี่ยเขายังได้พูดถึงเรื่องของการเจรจาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าราคาน้ำมันซึ่งต้องบอกว่าเป็นรายได้หลักของรัสเซียเนี่ยมันกำลังลดลงแต่ก็ย้ำว่าคู่สงครามทั้งสองชาติเนี่ยควรที่จะมาขึ้นโต๊ะเจรจานั่งโต๊ะเจรจากันได้แล้วนะคะเราลองไปฟังเสียงของทรัมป์ดูค่ะ
President Putin just announced a 3-day ceasefire, which doesn't sound like much, but it's a lot if you knew where we started from, because they were not. We had a president that for 3 years didn't speak to Putin, and it all shouldn't have happened. This is a war that should have never happened. And you're going to be very disappointed when you find out the real number of people that were killed. It's far greater, many times greater, I believe, but far greater than the numbers that you're putting out. It's a very, very deadly, horrible war. I think Russia, with the price of oil right now, oil's gone down. I think we're in a good position to settle. They want to settle. Ukraine wants to settle. If I weren't president, nobody would be settling. They're losing 5,000 people a day. Think of it. Here we talk about football. They're losing 5,000 people on average a week, mostly Russian soldiers and Ukrainian soldiers, 5,000 a week, not including people that are killed as missiles go into areas that they shouldn't be. It's a very terrible thing.
นี่เป็นเสียงของทรัมป์นะคะที่พูดถึงทั้งเรื่องของการประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียว3วันของฝั่งรัสเซียแล้วก็พูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันที่ลดลงนะคะแล้วก็น่าจะทำให้อยู่ในจุดที่ดีของการเจรจานะคะซึ่งคำพูดของผู้นำสหรัฐมีขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่มีรายงานภาวะตลาดน้ำมันโลกเมื่อวานโดยราคาน้ำมันดิบสหรัฐล่วงหน้าหรือเวสต์เท็กซัสปรับตัวลดลงราว 2% ปิดที่ระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปี การร่วงลงของราคาน้ำมันครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ผลิต 8 รายในกลุ่ม OPEC Plus ซึ่งก็นำโดยซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้ตกลงที่จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันนะคะอีก 411,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนมิถุนายนซึ่งปัจจัยในเรื่องนี้ของการเพิ่มการผลิตน้ำมันนะคะของกลุ่ม OPEC Plus เมื่อไปรวมกับความไม่แน่นอนด้านอุปสงค์ที่มันเกิดขึ้นจากนโยบายภาษีศุลกากรของสหรัฐที่ทรัมป์ประกาศเนี่ยมันก็ถูกมองว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันนะคะให้ราคาน้ำมันเนี่ยลดลง